บาดเจ็บสองรายแล้วบาดเจ็บสองรายด้วยหญิงหนึ่งรายชายหนึ่งราย ตรงนี้ผมว่าสิบห้าบาดเจ็บหญิง อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือมีบาดแผลฉีกขาดบริเวณหน้าผากประเด็น สองสองข้อความเลย ต่อเพิ่มเติมในจุดเกิดเหตุรับแจ้งว่าสิบห้าเพิ่มเติมเป็นหญิงหนึ่งราย จะได้สองสี่สี่ น้องสองสี่สี่สี่ กระสาสมัครวาสิบ น้องสองสี่สี่พัฒนาหนึ่งสี่สานิแปดพุทโธหนึ่งสองสิบที่เกิดหนึ่งหนึ่งสี่
สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่วสิบ
ห้าสิบหนึ่งสี่วสิบที่เกิดหนึ่งหนึ่งสี่
อืม ครับผม
เกิดนี้ไม่ได้เคลื่อนย้าย ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายครับระหว่าง เราสอบถามที่บาดเจ็บหญิงมีประวัติเสี่ยงหรือไม่จะรายงานทราบ
อ้าว
รับแจ้งว่ามาจากโรงไก่ไทยฟู้ดเป็นคนจังหวัดชลบุรี
พี่วนหาถุงมือให้ด้วย
พร้อมผ้าขาวในรถเรามีไหม
มีถุงมือไหม
ไม่มี อ๋อใส่ถุงมือไหมก็เข้าไปใกล้ๆนะ
บล็อกบล็อกประคองได้ไหมบล็อกประคองได้ไหม บล็อกบล็อกประคอง อ่าบล็อกประคองเลย
วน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  วนวนวน
เอาเอาขึ้นบ่เอาขึ้นบ่เอาขึ้นบ่ อ่า ขาซ้อนแกเลย
ม้วนม้วนม้วน ม้วนข้างไงไม่ใช่ไม่ใช่ มันเล็กมากเลย เดี๋ยวนะ เจ็บเจ็บหน่อยพี่เจ็บหน่อย
มาข้ามมา ได้ยังรถยังอ่ะ
เจ็บหน่อย
ลงหกนาที
เจ็บหน่อยครับ
มือตกตรงนี้ปล่อยเลย พี่ไหวพี่ไหว อ้าว ไหวนะ
เจ็บหน่อยนะพี่เจ็บหน่อยนะ
ครับ
ขึ้นบอร์ดแล้ว
เอาบอร์ดขึ้นบอร์ดได้ไหมเอาบอร์ดขึ้นบอร์ดได้ไหม อะไรเข้าไปเลย
โอเค
ค่อยๆค่อยๆช่วยผมด้วยนะค่อยๆช่วยผมด้วยนะ
รับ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 
พี่นอนลงมานอนนอนนอนเอียงมาฝั่งนี้ ครับผมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวออกมาพี่ข้างนอกเดี๋ยวผมดามให้นะ
ค่อยๆค่อยๆขยับพี่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องฝืน หิ้วปีกได้ไหมพี่
เอา
เอาผ้าขาว
ช้อนเอาช้อน ช้อนช้อน
พี่ต้องไปถ่ายลงยูช่วยพวกผมนะ
ช้อนช้อนเอวแกมาพี่เขาขาพี่เขาแขนแกเอาแขนแกมานี่นี่ก่อนเราเข้าแขน เอาเข้าแขนมาเอาผ้าขาวมาผ้าขาว
ไม่ไหว
เอานะ หนึ่งสอง ใครก็ได้มาช่วยยกตรงนี้หน่อย
เราเราเราสไลด์เอาเราสไลด์เอา สไลด์เอา
นอนนอนลงพี่นอนลง
ไปบอดไหวหรือเปล่าเนี่ย
ทางรถทางรถเดี๋ยวไปล่างเลยเดี๋ยวไปล่างเลย
พี่พยุงช่วยพยุงตัวช่วยนะ
ไปยัง
หนึ่งสองสามอึ๊บไป
ดันเตะบอลเข้าไปได้ไหม
เดี๋ยวนึงพี่
เดี๋ยวเรายกเปบอร์ดขึ้นไปอีก
ขาดิขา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 ดูขาดูขา
มาได้พี่
อ่ะ
หนึ่ง
พอพอพอ เอา
หนึ่ง
หนึ่ง
พี่ต้นดึงนี่นะ
โอ้เจ็บขาหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ตรงนี้แหละ
นี่นี่ตรงนี้
โอ้
อ่ะวางลง
โอ้เจ็บขา
ขาข้างไหนครับ
ข้างซ้ายครับ
ไปได้ครับ ขา
ร้องไห้ทำไม
อย่าเก่งนะพี่อย่าเก่งนะ
โอ้ถุงมือ เอาอะไร
ได้ได้ได้
อันเดียวพอไหมล่ะ มีอีกไหม
เกลือเกลือนะผ้า
ต้นเอาไปใช่ไหม ต้น ต้นเอาไปใช่ไหม
ปวดคอไหมพี่ปวดคอไหม
ปวดขาอย่างเดียวเลยครับ
เอาข้างล่างได้ไหมพี่ถัดไปอีกนิดนึงอ่ะ
แต่ในจรผู้บาดเจ็บ นำมสิบที่เราพอกบินบุรีศูนย์หนึ่งสองสี่
เติมครับเบอร์เจ็ดอ่า ขาด้านซ้ายมีการทำงานนะครับ
ตอนนั้นเป็นอะไร
ถึงไหมถึงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันต้องเอาใส่ข้างล่าง
ต้องใส่ข้างล่างไง
ประยุกต์แล้วไทยประดิษฐ์แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร เอาให้อยู่พอ
ไม่อยู่แล้ว นี่ผิด
เดี๋ยวนี้รัดอีกทีนึงก็ได้
ไปไฟป่ะ ข้อมือดี
โอ้ตรงนี้ล็อกหมดเลย ตรงนี้ตรงนี้
กรณีบาดเจ็บชายจะใส่บาดเจ็บชาย
มาช่วยหน่อยครับขอแรงหน่อย
หกคนครับหกคนหกคน
ขอแรงหน่อยขอแรงหน่อย ครับนะหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
มาจากในพื้นที่เสี่ยงสูงอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี อาสาสมัครกู้ภัยหลังวสิบสี่ที่จะถึงแล้วจากบ้าน การชำระล้างร่างกายทำความสะอาดตัวเองด้วย
ต้องต้องตะแคงแล้วล่ะตัวใหญ่
ที่ไหนที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บเดียวแป๊บหนึ่ง
อยากถอดชุดแล้วตอนนี้
พี่บอลเอาสเปรย์แอลกอฮอล์
เดี๋ยวเดี๋ยว มานี่เลยมานี่เลยได้ไหม อ้าวดูรถให้หน่อยนะครับดูรถให้หน่อย ฮะ
มีการช่วยเหลือในที่รอพอกบินทร์บุรี เส้นทางมาเขตห้าต้นหนึ่งในการบาดเจ็บเด็กชายหนึ่งราย เบื้องต้นมีการเจ็บแน่นที่หน้าท้องอย่างรู้สึกดีอยู่ที่ห้ารอพอกบินทร์บุรี ในข่าวว่าของศูนย์ปรับสายกู้ชีพศูนย์หนึ่งสองเก้า
เหลือเพราะว่าเหลือนี่นะ นี่ไงละพอพี่ ออกไหม หลับตา จะเอาแม่งทั้งตัวเลยไอ้นี่ อ๋อ เปลือง
ตอนนอน
หลับตา
ไปพี่เดี๋ยว
<laughs>